สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะกวดวิชากับพี่ควายน้อยของเราเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารทศนิยมนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกคลิปนี้นะคะเราเจอกันเป็นคลิปที่แปดแล้วแล้วก็จะเป็นคลิปปิดเรื่องนี้นะคะเราจะไม่เจอกันด้วยเรื่องนี้อีกแล้วนะ พี่จะมาสอนน้องๆนะคะทำเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาระคนนะคะในเรื่องทศนิยมวันนี้ก็จะมีโจทย์มาให้ทำยาวเฟ้ยเลยนะ ข้อแรกของเรานะคะเขาบอกว่าคุณยายมีน้ำตาลทราย สี่สิบแปด กิโลกรัมนำมาทำขนมครั้งละ สามจุดห้า กิโลกรัมหน่วยเดียวกันแล้วนะไม่เปลี่ยนแล้ว เรื่องหน่วยนี่เป็นอะไรที่ต้องระวังนะเวลาข้อสอบแข่งขันอะมักจะมีหน่วยไม่ตรงกัน แล้วก็ทำให้เด็กไขว้เขวในการคิดแถมถ้าสมมติว่าคิดแบบหน่วยไม่ตรงกันนะช้อยก็มีรอมาแล้วอีกต่างหากว่าคุณคิดผิดยังไงก็มีคำตอบอะ เอออันนี้ก็ต้องระวังด้วย เขาบอกว่ารวมกันทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะจะเหลือน้ำตาลทรายเท่าไหร่ เราต้องเอา สามจุดห้า ตรงนี้นะคะมาคูณกับ สิบสาม ก่อน สามจุดห้า คูณ สิบสาม นะเอามาแค่ตัวเลข สามสิบห้า คูณ สิบสาม ห้า สามสิบห้า ใส่ ห้า ทบ หนึ่ง สาม สาม เก้า ทบ หนึ่ง เป็น สิบ เนาะ ใส่ศูนย์รอ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สาม แล้วเอามาบวกกันนะคะ ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า สามบวกหนึ่ง เป็น สี่ มีจุดทศนิยม หนึ่ง จุดใส่ หนึ่ง จุดลงไป ตอนนี้นะคะเราใช้น้ำตาลทรายไปจากการทำขนมครั้งละ สามจุดห้า กิโลกรัม สิบสาม ครั้งเนี่ยคือ สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม แต่เรามีทั้งหมดคือ สี่สิบแปด ถูกไหม เขาถามว่าจะเหลือน้ำตาลทรายเท่าไหร่ เอา สี่สิบแปด นะคะลบด้วย สี่สิบห้าจุดห้า สี่สิบแปด ก็คือ สี่สิบแปดจุดศูนย์ เนาะเราลบกันเลยค่ะ เอา สิบ ลบ ห้า นะคะได้ ห้า ตัวนี้โดนยืมไปเหลือ เจ็ด เจ็ด ลบ ห้า เหลือ สอง นะคะแล้วก็ สี่ ลบ สี่ เหลือ ศูนย์ คำตอบออกมาก็คือ สองจุดห้า กิโลกรัม อย่าลืมใส่หน่วยให้อาจารย์ด้วยนะ ข้อสองนะคะเขาบอกว่าซื้อผงซักฟอกมาสามกล่องราคากล่องละ สี่สิบสองจุดสองห้า บาทนะ ซื้อสบู่มา สิบสอง ก้อนราคาก้อนละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เขียนได้อันนี้ค่อนข้างง่ายแค่ตัวเลขเยอะเฉยๆเอาสามนะคะไปคูณกับ สี่สิบสองจุดสองห้า เนาะ แล้วก็จะเอาไปบวกกับ สิบสอง ซึ่งคูณอยู่กับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า แบบนี้ จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ คูณเลยค่ะเอาแค่ตัวเลขมาก่อนนะ สี่สิบสอง แล้วก็ สองสิบห้า เนาะคูณด้วย สาม ห้า สามสิบห้า นะคะใส่ ห้า ทบ หนึ่ง สาม สอง หก ทบ หนึ่ง เป็น เจ็ด สาม สอง หก สี่ สาม สิบสอง เนาะ จุดทศนิยม หนึ่งจุดสองจุด หนึ่งจุดสองจุดใส่จุดเลยจ้า ได้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า รอไว้ก่อนนะ จากนั้นเอา หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะคะคูณด้วย สิบสอง คูณเลยค่ะ ห้า สองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ทดหนึ่งเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งใส่ศูนย์รอนะคะเอาหนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง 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 หนึ่งแล้วเอามาบวกกันเป็นศูนย์เป็นศูนย์ทดหนึ่งเนาะเป็นสิบทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามทดอีกหนึ่งเป็นสี่แล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ ตรงนี้มีจุดทศนิยมสองจุดนับหนึ่ง หนึ่ง สองนะคะออกมาเป็น หนึ่งสี่หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้ แล้วเขาให้เอามาบวกกันใช่ปะเราก็เอาไปบวกกับ หนึ่งสองหกจุดเจ็ดห้า ตรงนี้นะคะเอามาบวกกัน บวกเลยจ้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเจอจุดใส่จุดเนาะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ สี่บวกสองเป็นหกเนาะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง คำตอบก็คือต้องจ่ายเงิน สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ ข้อที่สามนะคะเขาบอกว่าไข่ไก่ราคาฟองละ สามจุดเจ็ดห้า บาทไข่เป็ดราคาฟองละ สี่จุดสองห้า บาท ถ้าซื้อไข่ไก่และไข่เป็ดอย่างละแปดฟองนะจะต้องจ่ายเงินเท่ากับเท่าไหร่นะคะเราก็เอา สามจุดเจ็ดห้า นะ ไปคูณกับแปดอันนี้คือไข่ไก่ถูกปะเอาไปบวกราคากับไข่เป็ดนะคะก็คือ สี่จุดสองห้า นะ คูณกับแปดเหมือนกัน แล้วก็เท่ากับอะไรนะคะแต่ว่าทีเนี้ย จะเห็นว่าตรงนี้มีแปดเห็นปะคูณแปดตรงนี้ก็มีแปดคูณแปดใช่ปะ เออพี่จะกระชากแปดออกมานะแล้วข้างในก็จะเหลือแค่ สามจุดเจ็ดห้า ในวงเล็บนี้เหลือแค่ สามจุดเจ็ดห้า ถูกปะแปดโดนออกไปอยู่ข้างนอกแล้วคูณรอท่าไว้เลย แล้วจากนั้นนะคะเครื่องหมายก็จะเป็นเครื่องหมายบวกเนาะ แปดโดนกระชากไปข้างนอกอย่างที่พี่บอกแล้ววงเล็บนี้ก็จะเหลือแค่ สี่จุดสองห้า แบบนี้นะคะ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะอย่างนี้ คือบางคนอาจจะไม่ชอบคูณหลายรอบไงอย่างเช่นพี่เป็นต้นพี่ก็จะเดี๋ยวไปคูณรอบเดียวเลยกระชากแปดออกไปคูณไว้รอท่านะคะ เราก็จัดการเอา สามจุดเจ็ดห้า นะบวกกับ สี่จุดสองห้า เลย ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งเนาะเจ็ดบวกสองเป็นเก้านะคะแล้วก็ทดอีกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกสามนะคะเป็นเจ็ด ทดหนึ่งเป็นแปดนะคะได้ออกมาเป็นแปดก็จะกลายเป็นแปดคูณแปดนะได้หกสิบสี่ จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดก็คือหกสิบสี่บาทนะคะทีนี้น้องบางคนเนี่ยไม่เข้าใจตรงนี้นะ ตรงนี้นะลองดูอีกทีหนึ่งถ้าพี่เอาแปดคูณเข้าไปมันต้องคูณทั้งสองตัวถูกปะต้องคูณทั้ง สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ต้องคูณทั้ง สี่จุดสองห้า มันก็เท่ากับเป็นการย้อนกลับไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ข้างบนนั่นเองถูกไหม เอออันนี้ข้างล่างเขาเรียกว่าคูณกระจายเข้าไป แต่ว่าถ้าเกิดข้างบนเนี่ย พี่ดึงแปดออกมามาเป็นบรรทัดที่สองจะเรียกว่าดึงตัวร่วมนะคะการดึงตัวร่วมเนี่ยน้องประถมคนไหนถ้ายังไม่เข้าใจตอนนี้ยังไม่เป็นไรนะจะบอกว่าจริงๆเราจะได้เรียนสักตอนประมาณมัธยมต้นนะคะไม่แน่ใจน่าจะเป็นสักมหนึ่งหรือมสองนี่แหละอืมน้องน้องๆที่เรียนมหนึ่งมสองบางคนก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าน้องคนไหนไม่เข้าใจบรรทัดที่สองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบบรรทัดที่สองไปทำแบบบรรทัดแรกเลยคือ เอา สามจุดเจ็ดห้า คูณแปดได้เท่าไหร่พักรอไว้เอา สี่จุดสองห้า ไปคูณแปดได้เท่าไหร่พักรอไว้จากนั้นเอาคำตอบทั้งสองอันที่พักรอไว้มาบวกกันมันก็จะได้หกสิบสี่บาทเหมือนกันนี่แหละค่ะแล้วแต่เลยนะ มาที่โจทย์ข้อสี่ค่ะที่ดินผืนหนึ่งนะคะมีพื้นที่ สามร้อยห้าสิบจุดห้าศูนย์ ตารางวาถ้าต้องการแบ่งขายไปครึ่งหนึ่ง แบ่งขายไปครึ่งหนึ่งก็เอา สามห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ นะคะหารสองก่อนครึ่งหนึ่งคือหารสอง สอง หนึ่ง สองเหลือลบกันเหลือหนึ่ง ชักห้าลงมาสอง เจ็ดนะคะได้สิบสี่ลบกันเหลือหนึ่งชักศูนย์ลงมาสอง ห้านะคะได้สิบลบกันเหลือศูนย์เนาะเจอจุดใส่จุดชักห้าลงมาค่ะ สอง สองได้สี่ลบกันเหลือหนึ่งชักศูนย์ลงมา สอง ห้าได้สิบนะคะสิบลบสิบก็เป็นศูนย์ไปละ เราจะได้คำตอบตรงนี้ออกมาเป็น หนึ่งเจ็ดห้าจุดสองห้า นะคะ ตารางวาตรว เขาบอกว่าขายที่ดินไปในราคาตารางวาละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทจะขายได้เงินเท่าไหร่ก็คือเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองห้า นะคะ เอาไปคูณกับ สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ แบบนี้ โอเคเนาะทีนี้พี่จะบอกว่ามันมีทริคของมันอยู่นะคะ อย่าลืม เอามาแค่ตัวเลขเนาะหนึ่งเจ็ดห้านะคะสองห้าเนาะแล้วคูณแค่สอง สองเจ็ดห้าพอนะคะเมื่อกี้พี่ตั้งหลักไม่ตรงโทษที แล้วเดี๋ยวศูนย์ศูนย์ค่อยเอาไปใส่ทีหลังนะอ่ะคูณเลยห้าห้ายี่ห้าใส่ห้าทดสองเนาะห้าสองสิบนะคะเป็นสิบเอ็ดสิบสองใส่สองทดหนึ่งห้าห้ายี่ห้าทดหนึ่งเป็นยี่สิบหกใส่หกทดสองนะคะเจ็ดห้าสามห้าทดสองเป็นสามหกสามเจ็ดนะ ห้าหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดแบบนี้นะคะ ขีดทิ้ง ใช้แล้วเนาะใส่ศูนย์รอท่าค่ะเจ็ดห้าสามห้าใส่ห้าทดสามเจ็ดสองสิบสี่นะคะ ทดอีกสามเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งเนาะ เอาเจ็ดไปคูณห้านะคะได้สามห้าทดหนึ่งเป็นสามหกใส่หกทดสามนะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะได้สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าแล้วห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองใส่สองทดห้านะ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ บวกอีกห้าเป็นสิบสองเนาะ ลายมือเละเทะไปหมดแล้ว ตัวนี้เลขหกนะคะขยึกขยือคล้ายๆไส้เดือนนี่ โอเคตัวต่อไปใส่ศูนย์รอท่าสองตัวเนาะแล้วเอาสองเข้าคูณห้าคูณสองเป็นสิบนะคะใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง สอง สี่นะคะทดหนึ่งเป็นห้าเนาะ ห้า สอง สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งเอาไว้ เจ็ด สองนะคะได้สิบสี่ทดหนึ่งเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสองทดหนึ่งก็เป็นสามนะคะจากนั้นเอามาบวกกันสามบรรทัดนี้ ได้ห้าได้เจ็ด ได้สิบสามนะคะใส่สามทดหนึ่ง เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามทดหนึ่งเป็นสิบสี่บวกอีกห้าเป็นสิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่งเนาะแปดบวกสองเป็นสิบทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง ห้าบวกสองนะคะเป็นเจ็ดทดหนึ่งเป็นแปด สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ จุดทศนิยม มีกี่ตำแหน่งเนี่ยหนึ่ง สองใช่ไหมแต่ว่าอย่าลืมนะเรายังไม่ได้ใส่ศูนย์เลยใส่ศูนย์รอท่าด้วยฝึกๆแล้วก็นับ ใส่ศูนย์รอท่าไปแล้วนะคะฝึกๆสองตัวเนาะแล้วก็นับหนึ่ง สอง แล้วก็ใส่จุดนะคะคำตอบที่ได้ออกมาจะเป็นสี่ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด ห้าแบบนี้นะ ได้ออกมาเป็น สี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โหรวยเลยอะ มาถึงโจทย์ข้อห้านะคะเขาบอกว่าจานใบหนึ่งราคาแปดสิบเก้านะคะจุดสองห้าบาทแก้วใบหนึ่งราคา ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทนะซื้อจานหนึ่งโหลก็คือคูณสิบสองเข้าไปนะคะแล้วแก้วครึ่งโหลก็คือคูณหกเนาะหนึ่งโหลนี่คือสิบสองถูกปะครึ่งโหลก็เอาสิบสองหารสองนะคะได้ออกมาเป็นหก ได้เท่าไหร่เราก็ค่อยเอามาบวกกันวันนี้มีแต่ตัวเลขหนักๆอ่ะ เอาตัวเลขมาเฉยๆนะคะแล้วก็เอามาคูณกับสิบสองแบบนี้ ห้าคูณสองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งเนาะสองคูณสองเป็นสี่ทดหนึ่งเป็นห้า เก้า สองเป็นสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง แปด สอง สิบหกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะคะ โอเคใส่ศูนย์ล่อหนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง แปด แปดนะคะแล้วก็เอามาบวกกันได้ศูนย์ ใส่ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะแปด สอง สิบทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกอีกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง แปดแล้วเก้าสิบนะคะแบบนี้ มีจุดหนึ่งจุดสองจุดก็นับหนึ่ง สองฝึด ตรงนี้จะได้รอออกมาคือหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะบาท หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท มาดู วงเล็บนี้บ้างเอาสองห้าเจ็ดห้านะคะคูณหก หก ห้าได้สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่ สอง สี่ สองทดสามก็เป็นสี่ ห้านะใส่ห้าทดสี่ หก ห้า สามสิบนะคะทดสี่เป็นสามสิบสี่ใส่สี่ทดสาม หก สอง สิบสองนะคะบวกอีกสามเป็นสิบห้าเนาะมีจุดทศนิยมหนึ่งจุดสองจุดนับเลยค่ะหนึ่ง สองใส่จุดนะ ตรงนี้ได้ออกมาเป็น หนึ่งห้าสี่จุดห้าศูนย์ นะคะเราก็จะเอาไปบวกกับ หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะคะ แล้วก็จุดศูนย์ศูนย์เลย บวกกันศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า จะจุดใส่จุด สี่บวกหนึ่งได้ห้าเนาะ ห้าบวกเจ็ดนะคะเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะหนึ่งตัวนี้ไม่มีตัวบวกชักลงมา คำตอบก็คือเราจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ โอเคค่ะเรามาถึงคลิปสุดท้ายสไลด์สุดท้ายนะคะของเรื่องนี้กันเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าเราจะจบเรื่องของทศนิยมในระดับชั้นป หก ปีที่หกนะคะเรียบร้อยแล้ว แค่นี้นะคะพี่ก็คิดว่าน้องๆน่าจะได้ทริคหลายๆอย่างที่ได้จากคลิปวิดีโอของพี่ไปนะคะยังไงก็แล้วแต่ใครยังไม่ได้กดเพจกวดวิชาไปกดเอาไว้ด้วยนะคะเพจกวดวิชากับพี่ควายน้อยแล้วก็อย่าลืมไป subscribe นะคะช่องกวดวิชากับพี่ควายน้อยใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในเรื่องหน้านะคะสวัสดีค่ะ